One Day Trip ไปกับช่างบ้านนอกวันนี้ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานสำหรับทริปเที่ยว วันนี้เราจะพาทุกคนกลับไปสถานที่ยอดฮิต เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฝั่งบ้านท่าฤทธิ์ ที่ถ้าใครเคยเห็น ก็จะเห็นว่าตอนที่เป็นหน้าแล้งนะคะ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศที่สวยมากๆ แต่สำหรับวันนี้ที่เราจะไปกัน เป็นช่วงที่กำลังมีน้ำ มาดูว่าบรรยากาศที่เราไปกันจะเป็นฟีลแบบไหน จะแตกต่างกันมากขนาดไหน สำหรับตอนที่เป็นหน้าแล้งนะคะ ก่อนออกเดินทาง เราก็ขอเก็บใบบัวกันก่อน เพื่อจะไปเป็นอุปกรณ์การทำอาหาร และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะคะสำหรับที่เรามาถึง จะเห็นได้ว่าจะเต็มไปด้วยน้ำจนเกือบจะถึงถนนเลย แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะได้ฟีลบรรยากาศอีกฟีลหนึ่ง ที่จะเป็นหญ้าเขียวขจี เหมาะสำหรับมาถึงแล้วเราก็ไม่รอช้านะคะ รีบกางทาร์ปกันก่อนเลย เพราะว่ากว่าที่เราจะมาถึงก็เที่ยงไปแล้ว แดดค่อนข้างร้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็มีลมเย็นๆพัดตลอดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านไหนเจอเหตุการณ์เดียวกันกับเราไหม ไม่ว่าจะไปกางทาร์ปกางเต็นท์ที่ไหนก็ตาม จะต้องทะเลาะกันก่อนทุกที กว่าจะกางเสร็จกินเวลาไปเป็นชั่วโมง หลังจากเตรียมพร้อมสำหรับสถานที่กันแล้ว ก็มาถึงเมนูของเรา หมูห่อใบตองย่าง จริงๆจะทำให้ง่ายๆก็ได้ แต่บ้านนี้เป็นอะไรไม่รู้ ถ้าได้ออกทริปทุกที จะต้องทำอะไรแปลกๆตลอดเลย
ว่า
เมื่อพร้อมแล้ว หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าณตอนนั้นหอมใบตองเอามากๆ เรียกน้ำย่อยในท้องได้ดีเลยทีเดียว อีกหนึ่งเมนูสำหรับการลืมกระทะของเราคือ ทอดชีสบอลและปอเปี๊ยะ ณ ตอนนั้นคิดไม่ออกเลยว่าจะได้กินดีไหม แต่สภาพออกมาแล้วก็ โอเค กินได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวห่อใบบัวของเรา บอกเลยว่ากลิ่นหอมไม่แพ้กันกับใบตองเลยแน่ๆ สำหรับบรรยากาศที่นี่ ที่ได้บอกไปตั้งแต่แรกคือ เป็นช่วงที่น้ำเยอะก็จะแตกต่างจากช่วงที่ เป็นหน้าแล้งที่จะมีแต่หญ้าเขียวๆขจีเหมาะแก่การถ่ายรูปมาก แต่บอกเลยว่าหน้านี้ก็เหมาะแก่การถ่ายรูปไม่แพ้กัน เพราะว่าช่วงเย็นๆจะมีน้องแพะ มาไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป และก็มีคนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมาก เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ เหมาะแก่การถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหรือ Facebook เอามากๆเลยทีเดียว สำหรับน้องแพะแล้วจะมีน้องๆที่คอยดูแลอยู่ แล้วก็มีกฐินมาขายมัดละ 20 บาท เพื่อช่วยสำหรับแจกจ่ายให้น้องแพะได้กินกัน ถ่ายรูปกันเพลินๆไปเลย สำหรับ One Day Trip ของเราวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก กับการหาสถานที่มุมสงบๆและบรรยากาศดีๆสักที่ เพื่อได้ช่วยผ่อนคลายหลังจากการทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งอาทิตย์ เสร็จแล้วเราก็จะพร้อม
พ่อไอตัวนู้นปีนแล้ว
กลับไปทำภารกิจ งานประจำของเรากันต่อ เมื่อเติมกำลังแรงใจและบรรยากาศดีๆไปกันแล้ว สำหรับทริปนี้ก็คงจะพลาดไม่ได้กับ หมูกระทะอุ่นๆ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ